มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง LIVE พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายวาย เชื่อว่าตอนนี้น่าจะมีขอบตาดำคล้ำเป็นหมีแพนด้ากันบ้างแล้วแน่ๆค่ะ เพราะซีรีส์วายเดินหน้า on air กันแบบรัวๆ และหนึ่งในนั้นมีเรื่องรักโคตรๆโหดอย่างมึง 3 ด้วย งานนี้เหล่านักแสดงนำทั้งคู่หลักและคู่รอง เลยขอมาฝากผลงานกับดาราเดลี่ ส่วนเรื่องนี้จะแซ่บนัวและบู๊หนักขนาดไหนไปฟังจากหนุ่มๆกันเลยจ้า
สวัสดีครับ
พวกเราจากซีรีส์เรื่อง
Love Syndrome รักโคตรๆโหดอย่างมึง 3 สวัสดีครับ ผมแฟรงค์คณะสลันนะครับ รับบทเป็นอิดครับ
สวัสดีครับ ผมหลงลีนะครับ รับบทเป็นเดย์ครับผม
สวัสดีครับ ผมอาร์ตินิพัฒน์ครับผมรับบทเป็นเกียร์ครับ
สวัสดีครับโรสซี่ครับผมรับบทเป็นไนท์ครับ
สวัสดีครับ ผมริสกี้รับบทเป็นบอลครับ
สวัสดีครับกกครับรับบทเป็นนิกครับ
ครับ
ครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ เฮ้ย
ไม่ใช่ อันนั้นย่อเกินไป
สำหรับเรื่องย่อนะครับ เราขอปูตั้งแต่ภาคแรกเลยเนาะเพราะว่าซีรีส์ของเราทำมาจากภาคหยิบภาค 3 ขึ้นมาทำครับผมก็ภาค 1 ก็คือจะเป็นเดย์ที่เป็นมาเฟีย อยู่ในความเป็นแก๊งเนาะเป็นมือปืนดิบเถื่อน มีสัญชาตญาณดิบค่อนข้างเยอะครับผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างเลวร้ายพอสมควร เป็นคนที่ถ้าเปรียบเทียบเหมือนคนปกติคือเขาไม่ปกติครับผม
ทำไมอะครับ
ใช่เขาเป็นคนที่อยู่ในโลกของ dark zone ซะมากกว่า ซึ่งความโหดนั้นทำให้ได้มาเจออิด ในการพบเจอก็ไม่ค่อยดีไม่ดีเลย จากนั้น
ไม่คิดว่าจะมารักกันได้
ใช่ครับผมพอมันพ้นจุดที่โหดเหี้ยมมาแล้วก็กลับมีจุดที่แปรผันให้ทำให้เรารักกันครับผม พอรักกันจะมาถึงภาค 3 ปุ๊บภาค 3 ที่เราหยิบมาทำเป็นซีรีส์ครับก็คือ จุด เปลี่ยนของเรื่องนี้ก็คือเดย์ถูกรถชนครับ ครับผมความทรงจำครับที่ระหว่าง 3 ปีที่มีกับอิดครับ หายไปหมดเลยครับ จากนั้นเดย์ก็กลับกลายเป็นเดย์เวอร์ชั่นภาคหนึ่งเลยครับผม ดิบถึงเหมือนเดิม แต่อิดก็ยังอยู่เหมือนเดิมอิดยังมีความรู้สึกเดิมๆอยู่แต่เดย์อะไม่เหลือแล้ว
ใช่คืออิดอะยังรู้สึกว่าแบบรักเดย์อยู่เอ้ยจะทำยังไงดีเฮ้ยคือตอนแรกเนี่ยตกใจมากๆเลย ว่าเอ้ยแฟนตัวเองเนี่ยความจำเสื่อมจำตัวเองก็ไม่ได้ คือมันแบบหลาย ๆ อย่าง ขอเล่าแบบความเหมือนของตัวผมก่อนแล้วกันนะครับ ก็คืออิดกับผมเนี่ยจะมีความ friendly แล้วก็มีความขี้เล่นคล้ายๆกันครับ แต่ว่านิสัยของอิดเนี่ยอิดจะเป็นคนที่เอาแต่ใจมากด้วยความที่อิดเนี่ยเป็น ลูกคนรวยเนาะก็คือแบบนิสัยรวยอะไรเงี้ยเขาก็จะถูกแบบ
เป็นนิสัยที่อยากมีเหมือนกันนิสัยรวย
แบบว่าก็คือมีเงินอะแบบทำอะไรก็ได้อะก็คือถูกตามใจมาตั้งแต่เด็ก ถูก spoil แล้วยิ่งมาเจอแบบแฟนอย่างนี้อีกมาเจอเดย์เงี้ยเดย์ก็แบบตามใจแบบโอ้โหทุกอย่างเลย ยิ่งทำให้อิดเนี่ยยิ่งเอาแต่ใจมากขึ้นเสียคนเลย เสียคนเลยเหรอ
ตัวของเดย์ครับในภาค 3 เดย์ก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นมา มีความอบอุ่นขึ้น มีความละมุนขึ้นครับผมแต่ว่าก็ยังมีพื้นฐานความโหดความเถื่อนเหมือนเดิมครับผม ก็แต่ก็จะเป็นแต่จะไม่ได้แสดงออกกับอิดเยอะใจเย็นมากขึ้นครับผมแล้วก็ spoil แบบ spoil แฟนไม่ไหวใช่ spoil แหลกจนเสียคนนะครับ เหมือนชีวิตจริงก็เดย์มีน้องชายที่ชื่อว่าไนท์ ครับผมซึ่งตัวหลงเองก็มีน้องชายเหมือนกันหลงรู้ว่าการที่เราทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้น้องชายเราแบบได้ดีอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงหลงเข้าใจเขารู้สึกได้ดี
ก็เป็นพี่ชายที่หล่อมากนะสำหรับน้องชายเนี่ยน้องชายชื่อไนท์นะครับผมก็เป็นแฟนของเกียร์ก็เป็นคนรักของเกียร์เพราะว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆเลยสำหรับภาค 3เนี่ยเป็นอะไรที่แบบลงตัวที่สุดและสมบูรณ์แบบที่สุดโรแมนติกที่สุดเลือดเลอที่สุดแม่งสุดยอดไปเลยครับ
ตรงกับชีวิตจริงไหม character เรา
เออ <laughs> ผิดเลยผิดไปหมดเลย ก็คือผมนะครับเป็น character ก็คือตรงที่ว่าแบบมันจะมีแบบบางมุมที่เรานิ่งเราเงียบพอเวลาเราอยู่กับคนที่แบบเราไม่รู้จักหรือว่า ใช่มีมุม introvert แล้วก็บางมุมเราก็จะแบบเฮฮาแบบเนี้ยซึ่งเราเอามุมที่เราเป็น introvert มาเล่นเป็นไนท์อะไรเงี้ยก็จะตรงครับ
สำหรับบทของเกียร์นะครับจริงๆก็เป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วโดย 90% ก็ถือว่าเหมือน 99 เลยเหรอ <laughs> จริงๆหลังจากที่ EP แรก on ไปเนี่ยก็มีกระแสตอบรับมาจากแฟนคลับว่าเอ้ยจริงๆแล้วอาร์ตินเนี่ยเล่นเป็นเกียร์หรือว่าเกียร์เล่นเป็นอาร์ตินเพราะว่า character ก็ใกล้เคียงกันมากๆโดยปกติเป็นคนแบบ จะพูดอย่างนั้นก็ถูกเพราะว่าถ้าจะบอกว่าเล่นเป็นตัวเองก็ต้องขายแต่นิดนึงว่าโดยปกติเป็นคนโรแมนติกครับผมแล้วก็ <laughs> อยากให้คนที่อยู่ใกล้ๆมีความสุขก็ในเรื่องก็เช่นเดียวกันครับเวลา เกียร์อยู่กับไนท์ก็อยากให้เขามีความสุขตลอดเช่นเดียวกันใช่
ครับผมก็บอลนะครับเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็ คือบางทีเราซื่อจนบางทีคนมองแบบเฮ้ยมึงซื่อจริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างตรงกับตัวจริงว่าอาจจะแบบ take care คนอื่นจนบางคนแบบเอ้ย มันเกินไปเปล่าอะไรเงี้ยครับใช่หรือแบบบางทีทำให้คนอื่นแบบสมมุติว่าเราแอบชอบใช่ปะทำจนคนเราทำแบบจริงใจจริงๆแต่ว่าคนอื่นแบบเฮ้ยหวังอะไรเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่ ไม่หวังแค่อยากให้เฉยๆแบบไม่มีอะไรเลย
สุดท้ายครับผมของผมวันนี้ก็โก๊กครับผมรับบทเป็นนิกซึ่งนิกเนี่ยในบทประพันธ์ของพี่ยอนินเขาจะเขียนไว้คำหนึ่งคือคำว่าอ้อร้อก็เป็นภาษาใต้จากภาษาใต้
ภาษาใต้
อ้อรออ้อรอก็ติดถ้าแปลเป็นไทยกลางน่าจะแปลว่าแบบเป็นแรดแบบน่ารักน่ารัก ก็ถ้าอันนั้นคู่โรแมนติกถ้ามาฝั่งนี้ก็จะเจอแบบ comedy หน่อยๆครับผมคู่แซ่บแบบ comedy แล้วก็ลงข้างล่างก็จะเป็นคู่แบบดิบเถื่อนครับเอาเป็นว่าถ้ามาดู Love Syndrome ก็จะได้เห็นทั้งทุกๆ รูปแบบของความรักเลยครับผมครบรส
คือคนดูสามารถเลือกดูได้ครับ บางคนไม่ชอบอาจจะไม่ชอบแบบดิบเถื่อนอย่างเราก็สามารถเลือกดูคู่แบบโรแมนติกได้คู่หวานใช่
ได้
เราสามารถปักเมนได้ครับปักเมนได้
เอาจริงๆนานเพราะว่าสภาพอากาศด้วยแล้วก็สภาพโควิดด้วยครับผม
อุปสรรคหลายอย่าง
มันมีแบบขั้นตอนการทำงานที่ค่อนข้างที่จะละเอียดหมายถึงแบบตั้งแต่การวาง prop วางซีนคือถ้า location ไหนไม่ได้เนี่ยกูต้องไม่ปล่อยให้ผ่าน อย่างเช่นซีนน้ำตกที่เราไปถ่ายมาเนี่ย กว่าจะได้ถ่ายก็ต้องแบบบางทีเลื่อนคิว บางทีน้ำเยอะบางทีแบบเอ้ยน้ำขุ่นมัวก็ถ่ายไม่ได้ใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นก็คือระยะเวลาที่มันนานตรงนี้มันเลยทำให้ ทุกอย่างที่มันถ่ายทอดออกมามันจะเต็มไปด้วยความสวยงามองค์ประกอบภาพต่างๆมันครบถ้วนไง ใส่ใจทุกรายละเอียด อย่างนี้ดีกว่า
ว่ามีคิวบู๊ด้วยในซีน เปิด EP แรกมาบู๊แทงสนุกเลยครับผมคือหลงซ้อมมวยเป็นประจำอยู่แล้วครับผมเมื่อก่อนผมเป็นนักมวยเนาะก็การได้คิวบู๊แล้วมันก็ยังพอมี sense ของเป็นนักมวยที่นำมาใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าก็ต้องปรับเกี่ยวกับการ acting ต่อยให้กว้างต่อยให้ชัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนการฟิตหุ่นตอนแรกๆผมคิดว่ามั่นใจในหุ่นตัวเองนะ แต่พอเข้ากล้องปุ๊บมันหายไปทั้งหมดวะ <laughs> มันหายไปหมดเลยคือกล้ามที่เราทำมาคือหายหมดเลยอ่ะเพราะโดนแสงโดนอะไรด้วย
ของผมอ่ะก็คือเมื่อก่อนอ่ะก่อนที่ผมจะถ่ายเนี่ยคือน้ำหนักขึ้น 10 โลครับ แล้วผมก็ลดมา 10 โล งั้นภายในประมาณเดือนครึ่ง เราคุมอาหารด้วยแล้วเราก็วิ่ง แล้วก็ผมมีทริคอย่างหนึ่งผมไม่เคยเล่าที่ไหนเลยผมการเต้นแบบเต้นบ้าๆบอๆแบบเต้นแบบ
เต้นยังไงครับ
เต้นเหมือนคนจีนอ่ะทุกคนเคยเห็นป่ะ
จริงจงเกินจริงจัง
ไม่ใช่อย่างนั้น แบบที่มันเต้นเหมือนขยับแต่พุงอ่ะที่แบบตึ๊ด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 คือมันลดได้จริงๆทุกคนเหมือนแบบว่าเอ้ยเราก็เปิดเพลงแบบเต้นชิวๆไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนสลายไขมันได้จริงๆใช่คือมันลงเร็วมันเห็นผลชัด คือพี่เขารู้สึกภูมิใจมากเลยที่ ได้โดนเท้าของลงเนี่ยประจันที่ประทับกลางอก
ถามว่าจุกไหมมันลืมความจุกไว้ตอนนั้นเราอินกับความรู้สึก จริงๆเป็นคิวบูที่ต้องบอกว่าโดยเกียร์เนี่ยจะไม่ค่อยเจอคิวบูเท่าไหร่ เพราะว่า character ถูกวางมาให้แบบโรแมนติก แล้วก็มีความรักที่แบบหวานชื่นอะไรแบบนี้ แต่ครั้งนั้นเน่ยเป็นครั้งไคลแม็กซ์ที่เราอยากจะช่วยให้เพื่อนสองคนเนี่ย อยากให้เดย์กลับมาจำได้อีกรอบนึง มันก็เลยทำอะไรบางอย่าง แต่พอทำแล้วปุ๊บเนี่ย มันเกิดอุบัติเหตุเรื่องของความเข้าใจอ่ะคือเขาไม่เข้าใจเราว่าเจตนาเราเป็นแบบเจตนาดีนะ สุดท้ายกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทะเลาะกันเกิดขึ้น ก็เกิด action บู๊ที่ต้องบอกว่าไม่ได้บู๊ธรรมดาแบบบู๊
บู๊เสี่ยงตายเลยครับ
เสียงสูงอะไร
ก็โดนเข้าไปเต็มๆครับหลาย take อยู่เหมือนกัน
รักโคตรๆโหดแค่ไหนหลงก็แพ้ขนแมวที่บ้านแฟรงค์ครับ คือหลงแพ้ขนแมวอยู่แล้ว แล้วก็เร็วๆนี้จะมี plan ไปเล่นแมวที่บ้านแฟรงค์ครับผมน้องน่ารักคือหลงอะ ติดตาม NFC แมวของแฟรงค์มาตั้งแต่ตัวเท่า นี้
เดี๋ยวเล็กไปเล็กไป
ตัวเท่านี้แล้วก็ถามไถ่แฟรงค์ตลอดว่าน้องกินอะไรบ้างทำไมโตอ้วนจังทำไมโตไวอะไรอย่างเงี้ย คือแมวมันน่ารักมากแต่เสียดายแมวแฟรงค์มันทำหน้าเบื่อโลกตลอดเวลาครับ
รักโคตรๆโหดแค่ไหน แต่ก็แพ้ใจอยู่นะรู้ยัง
รักโคตรๆโหดแค่ไหน แต่ก็แพ้ น้ำพริกกะปิครับ
มีประเด็น
แย่งเล่าแล้วนะผมแย่งเล่าแล้วนะ บอกเลยครับว่ากองนี้แพ้น้ำพริกกะปิเพราะว่า3คิวที่ผ่านไปที่เป็นแบบว่าน้ำพริกกะปิเป็นอาหารของในกองก็ต้องยกทั้ง3คิวเลยยกเพราะว่าภัยพิบัติธรรมชาติครับผมก็ดังทุกๆคนจะประสบมาก็คือในคิวแรกที่ถ่ายไปที่น้ำตกเต็นท์สังเวยไปเรียบร้อยแล้วครับผมเพราะว่าเต็นท์เป็นแสน แล้วก็ จริงครับผมแล้วก็ในซีนใหญ่ๆหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือว่าสนามแข่งรถที่บนไว้แล้วว่าอย่าฝนตกเลยนะเดี๋ยวถ่ายไม่ได้ตกอีกจ้าใช่ครับผมฉะนั้นแล้วพี่เอฟก็เลยสั่งมาเรียบร้อยแล้วว่าถ้ามีอีกห้ามมีน้ำพริกกะปิในกองเด็ดขาดเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายกัน
เนี่ยเขาจะชอบมาตอนเย็นเนาะใช่แล้วฝนมันก็จะมาตอนเย็นตลอดเลย
เราไม่ใช่มาปล่อยๆด้วยนะ
มาหาใหญ่มากจริง
แบบน้ำท่วมเลยอ่ะ
นี่คุณอยู่ในเต็นท์คุณยังต้องแบบทุกคนช่วยกันแบบดันไว้อย่าไปเลยนะสุดท้ายเต็นท์ก็ไปเหมือนกันจ้า ครับผมฉะนั้นแล้วน้ำพริกกะปิอย่าเข้านะครับผม <laughs> เข้าอย่างอื่นแทนนะครับ โอเคอ่ะส่งครับผม
รักโคตรๆโหดแค่ไหน ลิสกี้ก็แพ้ คนมีคู่ไม่รู้หรอก คนมีคู่ไม่รู้หรอกจริงๆ
รักโคตรๆโหดแค่ไหนลอสซี่ก็แพ้ sugar sugar รุน <laughs> หัวใจเธอฉันขอนะแบบรอยยิ้มนะฉันรักเธอนะอะไรอย่างเงี้ย
รักโคตรๆโหดแค่ไหน อาร์ตินก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังคิดว่าเธออยู่ในฝัน ยังมี
ใช่ครับมีเพลงประกอบด้วยหลงร้องเองด้วยนะครับผม ชื่อเพลงความทรงจำที่ลางเลือนครับ ครับผมก็เป็น เพลงแรกเลยที่หลงร้องเนาะ
ครับผม
ครับผมด้วยความตั้งใจจากเพื่อนๆและคำแนะนำของทุกคนก็สร้างสรรค์ออกมาเป็นเพลงนี้ได้ครับผม ครับผม
มาฝากผลงานกัน
ครับโอเคครับผมหลงต้องขอพูดก่อนนะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับมีคนอ่านมากกว่า100 ล้านวิว โอ้โหมันเป็นตัวเลขที่เยอะมากครับซึ่ง100 ล้านวิวที่ทุกคนได้อ่านครับก็ต่างความคิดต่างจินตนาการในไอเดียในอิฐของเขาเนาะ หลงก็เข้าใจว่าบางคนถือว่าเป็นนิยายในหิ้งเลยบนหิ้ง
ไม่อยากให้เอาลงมาทำซีรีส์เลย
ซึ่งไม่อยากใช่ครับผมเราก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูเดอิทและทุกตัวละครในเวอร์ชันของแต่ละคนนะครับผมเพราะว่าทุกคนเต็มที่มาก
ใช่ครับ
อยากให้ลองเปิดใจให้พวกเราสักนิดนึงนะครับเผื่อคุณอาจจะชอบเดอิทในเวอร์ชันของพวกเราก็ได้ครับแต่ว่าถ้าคุณมีเดอิทในหัวของคุณแล้ว หรือว่าในจินตนาการทุกคนแล้วเนี่ยก็เอาเขาไว้ตรงนั้นแหละ แต่ลองเปิดใจดูให้พวกเรา นิดนึงครับผม
ครับผมว่าทั้งพี่หญิงยอนีมทั้งพี่ต้อมารุที่เป็นผู้กำกับ หรือว่าทางพี่เอฟนนทพัฒน์นะครับก็คัดเลือกพวกเรามาแล้วก็ตบตบขัดเกลาพวกเรามาทุกๆคนแล้วให้อยู่ใน character ของตัวละครของ Love Syndrome ทุกๆคนเลยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนไม่เอาผลงานไม่ดีออกไปให้ผู้ชมดูแน่นอนครับผม
ใช่ครับและทุกคนเนี่ยก็พยายามมากที่จะเข้าถึงบทบาทแล้วก็ character ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย พอใจมากที่สุด แล้วก็แบบดีมากที่สุดในแบบที่เราเป็นครับผม
เรียกได้ว่าทุกคนตั้งใจทำกันมากๆเลย เพราะว่านักแสดงพวกเราทุกคนก็มีการทำการบ้านใช่ครับฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเนาะ
ทำงานกันเต็มที่ ทำการบ้านกันค่อนข้างเยอะ ใช่ครับ
ครับผมติดตาม Love Syndrome ได้ทาง
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Love Syndrome รักโคตรๆโหดอย่างมึง 3นะครับ ทางช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ ช่อง 34 ครับผม
ถ้าใครดูไม่ทันนะครับสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับที่ VTV นะครับผมเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ทุกวันเสาร์ครับผม
ครับ อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะคร
ครับ ฝากด้วยนะครัับ
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แฟนๆ สามารถติดตามชมซีรีส์รักโคตรๆโหดอย่างมึง 3 ได้ทุกวันเสาร์เวลา 22:30 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 และรับชมย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน VTV เท่านั้นนะคะ และปิดท้ายรายการวันนี้ดาราเดลี่มีสินค้าดีๆ มานำเสนอ นั่นก็คือ Brightening and Perfuming Shower และ Whitening and Perfuming Lotion แฟนๆ คนไหนอยากให้ผิวนุ่มลื่นจัดไปเลยจ้า กับ Duo Set ผิวใสออร่ากำลังสอง ที่ผิวกายของคุณจะหอมเย้ายวนมีเสน่ห์ไปด้วยกลิ่นของ citrus ซึ่งเป็นสารที่ถูกสกัดจากพวกมะนาว เกรปฟรุต เลมอน และส้ม รวมทั้งยังมีสารสกัดจากสตรอเบอรี่ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด 500 กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ 299 บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower 1 ขวดแถมฟรีถุง refill ขนาด 500 กรัม 1 ถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร 0863225113 ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง LIVE แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ